ชัยป้าแมว ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ เนี่ยค่ะ ย่างไปด้วยกินไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะ เอ่อสามารถไปแว้นต่อเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ มาส่งกำลังใจแล้วก็ไปแว้นต่อนะคะ ดิฉันก็มีอะไรที่จะย่างหลายอย่างอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะย่างขนมปังด้วยค่ะเพื่อนๆ ก็ทำไปเลยค่ะ แล้วก็กินวันนี้ทั้งวันเลยสามมื้อ กินสามมื้อเลยค่ะ ไม่ได้กินมื้อเดียวนะคะ ทำไปเลยไหนๆก็ก่อไฟแล้ว ขนมปังทาไข่ไปด้วยค่ะ เพราะไข่เราก็ทำไข่ไว้สองใบแล้ว ทาทาทาเอ่อ ข้าวเหนียวปิ้งไปแล้ว ทาข้าวเหนียวปิ้งไปแล้ว อันนี้เดี๋ยวกลับข้าวเหนียวปิ้งให้มันสุกๆค่ะเพื่อนๆ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ ดีแล้วมันจะได้ไม่เอ่อใกล้เกินไปนะคะ เนี่ยค่ะ ปิ้งข้าวเหนียวอยู่ค่ะ ทาไข่อีกรอบหนึ่งค่ะ พลิกไปพลิกมาให้มันสุก อันนี้ก็ปิ้งขนมปังค่ะ <laughs> เป็นอะไรที่เอ่อ เป็นอะไรที่ที่ตลกของเรานะ เราไม่มีอุปกรณ์อะไรค่ะ ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยน้องเอ็มพี่นุชอะ <laughs> มันมันไม่มีอะไรเลย มีแต่ถ้วยมีแต่จานไอ้ที่ปิ้งของมนุษย์ไม่รู้อยู่ไหน ขอบพระคุณกำลังใจค่ะเอ่อปิ้งขนมปัง ขนมปังนี้เป็นขนมปัง เอ่อ พวกพวกอะไรอะ ทำจากข้าวไรเบอรี่นะคะ แล้วเขาก็โรยงา โรยงาดำ มันก็เลยดูแบบ ดูไม่สว่างนะคะ เดี๋ยวให้ เขานั่นร้อนสักหน่อยหนึ่งพี่นุชก็จะโรย โรยไข่ ขอบพระคุณน้องเอ็มมากเลยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะ น้องเอ็มไม่ต้องอยู่กับพี่นุชตลอดนะคะ สามารถไปแว้นต่อเลยค่ะเพื่อนๆ พี่นุชก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ได้สี่สิบกว่านาที ขอบพระคุณทุกการรับชม ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆ น้องเอม น้องสุรชัย ป้าแมว โอ้ยเป็นอะไรที่ตลกมาก เดี๋ยวไปล้างปลาละ มีปลาด้วยค่ะ ปลาสลิดก็จะย่างไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ ก็ทำไปเลยแล้วเราก็เอาไว้กินตอนเย็นด้วย เพราะว่าไหนๆก็ก่อไฟแล้วค่ะ ไหนๆก็ก่อไฟแล้วอะไรอย่างนี้น่ะ โอ้ย ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ข้าวเหนียวคงสุกก็ล่ะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียว นี่ไงคะ อุ่นจนเกรียมเลยค่ะ หอมเลยค่ะทาไข่รอบสองนะคะ ทาไข่รอบสองค่ะเพื่อนๆ หอมมากเลยค่ะ เอาอีกสักหน่อยค่ะ เอาให้มันเกรียมๆหอมๆเลย เพราะว่าทาไข่ไปแล้วอีกรอบนึงมัน เออเราไม่ได้เติมถ่านไง เราไม่ได้เติมถ่านแล้วไฟมันอ่อนลงแล้ว ก็วางวางไว้ก่อนเลย เห็นไหมคะ <laughs> ขนมปังเป็นรูเลยค่ะทุกคน เป็นรูของเตาเอ่อรังผึ้ง ไอ้รังรังผึ้งของเตา เอาไปทำความสะอาด เอามาวางแทน เอามาวางแทนเอ่อตะแกรงปิ้ง นกเอยเครื่องบินเอยบินกันอยู่บนท้องฟ้าเต็มเลยค่ะ อืมเครื่องบินลำนั้นก็ไปไหนหนอ วันนี้เป็นอะไรที่แปลกมากค่ะ น้องแมวดิฉันหายไปเฉยเลยค่ะ เพื่อนๆตลกมากเลย น้องแมวดิฉันหายค่ะ ทุกคน